ก็ก็ชอบแบบเป็นเด็กขี้แกล้งไงสนุกดีได้แกล้งเพื่อน
สนุกอ่ะได้แกล้งเพื่อนอ่ะ
สนุกก็เหมือนมึงแกล้งกูอะบอล
สวัสดีข้านามว่าเจ้าชายหลังแห่งเมืองศรีฮยองกูด <laughs> เมื่อคืนนี้ที่พระราชวังของข้ามีงานจัดเลี้ยงเต้นรำ
ตลก
ตลกตรงไหน
เออกูหายังไง
เมื่อคืนนี้ได้มีเจ้าหญิงหลายพระองค์ได้มาอย่างพระราชวังของข้าได้มาเต้นรำกันสนุกสนานมากกับเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์ เจ้าหญิงหลายๆองค์นั้น
เจ้าชายแม่งเทสดีไป
และเจ้าหญิงเหล่านั้นได้ลืมสหบาทาไว้ที่พระราชวังของข้าและข้านั้นได้เห็นรองเท้าของเจ้าหญิงคู่นั้นที่ลืมไว้ข้ากลับตกหลุมรักนางเพราะฉะนั้นวันนี้ เมืองศรีฮยองกูดของข้าจะต้องมาตามหาเจ้าของรองเท้าคู่นี้เพราะฉะนั้นข้าจะให้เจ้าหญิงทั้งหมดที่นั่งอยู่ณตรงนี้ได้ดีเบตเพื่อที่จะตามหาเจ้าของรองเท้าคู่นี้กัน เจ้าแนะนำตัวด้วยมาจากที่ไหน
คือเมื่อคืนเมาจัดเลยคือเมื่อคืนเมาจัดเลย
อะไรไปเจ้าหญิงก่อนแล้วเปล่าลูกผมเขาคอ
เดี๋ยวจะยิง
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยไอ้ทานทานเออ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 
ตายจะตาย
เอายัง
มันเข้าไปในคอแล้ว
ละลายได้
วุ่นวายเลย
คือเมื่อคืนเมามากค่ะนี่รองเท้าของฉันเองฉันลืมไปที่ไอ้ไอ้ตรงตรงศาลหน้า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 วังอ่ะมันมีศาลอยู่
ศาลตายายอ่ะ
ศาลหน้าวัง
ไม่จริงดูชุดก็รู้แล้วชุดฉันเหมาะกว่ากับรองเท้าเนี่ย
รองเท้าส้มรองเท้าส้มนี่เพื่อนฉันของเพื่อนฉันแน่ๆส้มแดงระแวงหลอน
ไม่ได้ไม่ได้ตอนแรกบอกตอนแรกบอกของมึงอีก
ฉันให้มันไปแต่แล้วนี่คือของฉันเอง
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ไม่ใช่นี่ของกู
ทำไมอ่ะ
เพราะเมื่อคืนกูไม่ได้เมาแต่กูใส่สลับข้าง
มึงเมามึงใส่มงกุฎของใครเขา
ของกูเอง
ของแม่มัน
ของแม่อ้าวของแม่กูเว้ย แม่กูก็หาไปเถอะ
ไม่ใช่อันนี้ของแม่มดแม่มดเอามาให้ฉันฉันแลกกับแอปเปิ้ล
อ้าวอันนี้เพื่อเสด็จพ่อฉันนี่ อ๋อไม่ใช่ขอโทษ
ใช่ใช่
หน้าเหมือน
ไม่ไม่ปกติแม่มดเอาแอปเปิลมาให้มึงไหมอ่ะมึงเอาแอปเปิลไปแลกรองเท้า
อ้าวอันนี้มันเรื่องกู
อ๋อโอเค
กูแลกกัน
มึงเหมือนพ่อมันมากกว่า แต่นี่ของฉัน
ไม่จ้ะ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  ไม่จ้ะ ไม่นะจ๊ะของฉันจ้ะของฉันเป็นเจ้าหญิงอ่าเอลซ่าเป็นเกี่ยวกับหิมะนี่คือรองเท้าหิมะที่ฉันไม่เดินบนหิมะ
ครับผมนี่ปานิโมจ้า
ไอ้เรื่อง
มึงเดินหิมะนี่ลื่น
ฉันลองใส่ได้ไหมจ๊ะ
ได้เลยได้เลยจ้ะ
เฮ้ยไม่ได้ใส่ไม่ได้ไม่ได้แล้วใส่ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
มันไม่มันใส่ไม่ได้จริงอะ
โอกาสมีแค่ครั้งเดียว
นี่เห็นไหมดูดิ
ใส่ไม่ได้แล้วใส่ไม่ได้
อีไม่ได้ยัดจะไม่ได้สวมเลย
เฮ้ย รู้ว่าหน้าเหมือนส้นตีนวะแต่ไม่ต้องมาไปลองตรงนั้น
ใส่ไม่ได้ทำไงดีเนี่ย
โอ้โหฝุ่น
เฮ้ยมันไม่มีใครใส่ได้จริงๆเหรอ เฮ้ยโอ้โห
เฮียมึงเป็นเจ้าหญิงได้ไงวะโง่จัดเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ดูกูนี่พอดีเป๊ะ นี่เป็นไง
โอ้โห
แล้วมันจะไปยังไงมึงเดินมันจะไปยังไงอะ
เลยไปเยอะเลย
ไม่ได้
ไม่ได้ถอดถอดถอดให้น้องฉันลองนี่
กูกูอยากจะรู้ว่าเจ้าชายเนี่ย
เอาขามาสิ
ถ้าใส่ได้แล้วพวกกูได้อะไรเนี่ย
อ่ะอย่างนี้จะเดินยังไงอะใส่กับข้างขนาดเนี้ย
อย่างนี้ไง
ไม่ได้
ขาแบะ
เฮ้ยแล้วไม่ใช่ของเราทั้งหกคนเลยเหรอ
เอออุ้ยแล้วจะเป็นของใครวะ
จริงๆแล้วอะรองเท้าเนี้ยไม่ใช่ของพวกเธอหรอก
เอ้า
รองเท้าเนี้ย คือของฉันเอง
แล้วมึงเรียกพวกกูมาทำไม มึงเรียกมึงรู้ไหมกูกูนอนดูซีรีส์อยู่
แม่งเหงาจัดเลยอะ
วางวางกูกับวางมึงห่างกันกี่กิโล
บ้าน
เออ
มึงรู้ไหมว่าปราสาทกูกว่าจะเรียกแก๊ปมาได้อะนานเท่าไหร่
ฉันเพิ่งคิดได้นี่แหละนี่นี่ดู
อ่ะลองใส่ดิพอดีไหม
ดูฉันใส่นะดูฉันใส่นะ วิ่ง
เสียงอะไรอะ
เฮ้ย เรียกกูมาทำไม
ดูดูดูอีกข้างไหมดูอีกข้างไหม
เฮ้ยไหน
เฮ้ยเสียงอะไรอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยให้มันพอดีเป๊ะเลย
เฮ้ย
เรียกกูมาไหมเนี่ย
อ่ะไปนั่งท้ายก็ได้
ไปจบแล้วละครคุณธรรม
ครับผมจบแล้วสวัสดีครับผมนี่คือรายการ ohana บ้าทาย วันนี้ครับผมตามที่ชื่อคลิปที่คนได้เห็นมานะครับผมบ้าทายชุดเจ้าหญิงดิสนีย์
จ้า
คือมีให้แค่ชุดเหรอ
มีให้แค่ชุดเลย ให้ทายว่าเขาชื่ออะไร ประเด็นก็คือจะมีคนเก่งมากๆอยู่สองคนในนี้ด้วย
ใคร
ก็คือพี่ดิวกับพี่ปกป้อง
ไอ้ป้องมันดูเจ้าหญิงดิสนีย์ทุกเรื่องอยู่แล้ว
ใช่
ทำไมวะทำไมถึงชอบดูเจ้าหญิงดิสนีย์
อยากเป็นเหมือนเขา
ไม่ไอ้ป้องมันดู
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้ยกูอีก ไอ้เหี้ยกูแค่วันพีซ
ไม่ใช่กูชอบเพลงชอบนิทานของมัน
เดี๋ยวก่อนนะเราเจ้าหญิงเราทายพอได้แล้วลุงจำรูนนี่
ให้ดูใส่วิก
มาหาหวยเหรอ
มีแบบเป็นเสื้อเจ้าหญิงคอปก โคตรเท่เลย
สบอนแม่งหน้าทายปีศาจลำดับที่สิบสามของนรกอะไรอย่างเงี้ย
เอาอันนี้ไม่รู้แหละจะเก่งก็เก่งไปเถอะแต่ก็ยกมือก่อนก็ไตตอบก่อน
กี่คะแนนกี่คะแนน
ข้อละห้าคะแนน
โอ้ยเกิน
มันได้เปรียบสองคนเออ
อันนี้ก็ไม่สมดุลน่ะเออ
ไอ้นี่ทำผมเหมือนมูหลานเลยเนี่ย
มูหลานคืออะไรก่อน
เจ้าหญิงมูหลาน
เจ้าหญิงมูหลาน
เอ้าไม่ใช่หลานม่าอะไรนั่นเหรอ
ไม่ใช
โอ้ยไม่รู้จักมูหลานเนี่ย
่
รู้รู้รู้เล่นมุกเฉย
เออ
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อมึงไม่รู้มึงโง่
รู้ผู้หญิงจีนที่ไปออกรบไง
ผิดแล้วเดี๋ยวโง่อะไรเลย
เอาไม่ใช่เหรอ
ก็เป็นเจ้าหญิงขายข้าวแกง
เยาวราชวะ
ไม่อยากจะกึมเลย
สามสองหนึ่งพี่มีนฮะ
จัสมิน
จัสมินนะฮะถูกต้อง
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ต่อให้ต่อให้
กูชอบอลาดินเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะมันจะมีเกมอลาดินที่
ที่ถูตะ
ใช่ใช่ใช่
มันกระโดดเหยียบไฟกระโดดออกอ่ะกูเลยรู้
อ๋อนี่เจ้าหญิงของเขาหญิงของเขา
โออารีอาริวารีอารีอาราบากวา
ทำต้อยเยอะใหญ่
จากอลาดินตะเกียงวิเศษถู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 แล้วมียักษ์ออกมาขอพรได้สามข้อเจ้าจะขออะไรขอเพิ่มอีกห้าข้อพ่อมึง พ่อมึง
ภาคภาค ไหนเนี่ย
มู่หลาน
มู่หลานถูก
เฮ้ยตีด้วยเหรอ
เฮ้ยได้ตีเหรอ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้กูตีทันไหม
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วข้ามเลย
ไม่ไม่งั้นกูไม่สนใจกูตีแค่มึงแล้วกันอีก
มู่หลานมีภาคหนึ่งภาคสองมีมังกรชื่อสิงหอคง
มูชู
มูชู
แมลงชื่ออะไรแมลงข้างๆ
จิ้งหรีด จังหวะเขาที่เขาบอกว่าเอาตุ้มเหล็กอะ ขึ้นเสา
เคยดูจริงเคยดูจริง
เหมือนโฆษณาหนอนชาเขียว
ประมาณว่าเรื่องเล่าของเขาก็คือแบบว่าคุณพ่อเขาก็ต้องไปออกรบแต่ว่าเขาดันแบบว่าแปลงร่างตัวเองเป็นผู้ชายเขาเรียกอะไรนะปลอมตัวผู้ชายเพื่อที่จะไปแทน
เขาอยากรบอยากรบแทนพ่อเพราะพ่อไม่ไหวแล้วหน้าเหมือนสบอลแหละพ่อเขาอะ
คล้ายๆกันจริงไหมนะถ้างั้นกูไม่ดูนะเรื่องนี้ไอ้เหี้ย
พร้อมนะสามสองหนึ่ง
กูไม่รู้เนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย อ่า
สาม
ซินโดเรลล่า
ถูกต้อง
ไปซินโดเรลล่าได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
สีมันเพี้ยนสีมันเพี้ยน
เออรู้เหมือนเพื่อนสมัยก่อนที่บอกไม่อ่านหนังสือแต่สอบได้อะ
สีมันเพี้ยนแต่ว่าจำไหลมันได้
แต่ทำไมอ่ะเขาเขาบอกว่าหลังเที่ยงคืนไม่ว่าจะเป็นรถม้าหรืออะไรมันจะหายไปแต่ทำไมรองเท้าแก้วถึงไม่หายไป
แม่เขาก็สร้างเรื่องมาแบบนี้แหละ
มันไม่จริงดิมันไม่มีเหตุผลนะ
มันไม่ make sense นะ
การ์ตูนไง
ก็บอกว่าเที่ยงคืนจะหายไปอ่ะ
ไอ้บิ๊กบอกการ์ตูนไง
เที่ยงคืนจะหายไปแต่รองเท้ายังอยู่อ่ะ เหตุผลคืออะไรอ่ะ
มึงซีเรียสอะไรขนาดนี้เนี่ยไอ้สัส
แล้วเวลาเดินไม่ก้องแก้งก้องแก้ง
เออว่ะ
เท้าแก้วอ่ะ
ข้างล่างก็มียางอยู่มั้ง
โอ้ยมันจะเอายางทำไงเท้าแก้วแก้วแก้วทั้งอันมีเพลงไหมเรื่องนี้
เรื่องนี้เหรอมี
เรื่องร้องว่า
นาฬิกาบอกว่าเธอเที่ยงคืนแต่เธอบอกไม่มองคนอื่นใจเธอมา
รอเธอมารอเธอมา
เราไปกันหมดเลย
ไม่ใช่ของการ์ตูนนะมันเพลงโอ้ยเพลงนี้เบสโคตรมันอ่ะดึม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 
อ่ะโอ้มึงอะเซเซเลอร์มูนเซเซเลอร์มูน
ไม่ใช่เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่าผิดครับ
ราพันเซล
ราพันเซลผิดครับ
เจ้าหญิง เรวลาวดี
ไม่โอ้ประเทศไทย
ไอพี่ตอบพี่ตอบ
ซินเดอเรลล่าไปยัง
ไปแล้ว
สโนไวท์
สโนไวท์อีก
เขาอาจจะมีสองชุดไง เขาอาจจะมีชุดอยู่บ้านเขา
ต้องอย่าเพิ่งตอบนะ แอนนา
แอนนาผิดค่ะ
ออโรรา
ออโรรานะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้ย
ต่อให้ต่อให้
อ๋อเขาลาบเราเลยไม่เห็นเขาใส่ชุด นอนผมว่า
นอนมาห่ม
ถึงว่ามันไม่คุ้นเลย
เออไม่คุ้นชุดเลย
ออโรรานี่คือแบบเอานิ้วไปจิ้มเข็มแล้วก็หลับ
จิ้มไอ้เครื่องเย็บผ้า
อ๋อที่มีที่มีผู้หญิงเป็นดุดุชื่อ
เซน
มาเลฟิเซนต์
ใช่
จริงๆมันมีเรื่องแบบหลายหลายอย่างมากตอนแรกเราไม่เข้าใจแม่มดว่าทำไมเขาถึงใจร้ายที่แบบสาปคำสาปให้เจ้าหญิงไปโดนนี่ใช่ไหมแต่จริงๆมันก็มีเบื้องหลังของแม่มดอีกว่าพระราชาเหมือนแบบไปหลอกเขาไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีนี่แหละมาเลฟิเซนต์มีสองภาคเลยนะมีภาคหนึ่งมีปีกขึ้นไปบินขึ้นไปแล้วเจอผู้ชายอ่ะเจอมีปีกเหมือนกันอ่ะแต่ปีกเล็กกว่าหน่อยบินอย่างเงี้ย
แผนไปเหี้ย
มีปีกมีสัตว์อย่างงี้วะ
มันเล็กไงมันสัตว์น่าเกลียดที่ไหน บินต่อหน้ากูจะตบให้ร่วงเลย
ล้อเลียน
หน้าเอาไม้ตียุงตีไหม
โอ้โห
สบอน
สโนไวท์ครับ
สโนไวท์ถูกต้อง
โอ้ยอันนี้ใครก็รู้
เออน่าตอบสบอน
สโนบอล
สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดทำไมต้องมีถึงเจ็ดคนด้วยวะถามหน่อยดิ
แค่คนเดียวมันขายไม่ทัน ต้องช่วยกันเจ็ดคน
เอาเป็นขนมครกเอาเป็นขนมครก
ไอ้เหี้ยคนหนึ่งไง
ขายขายดีด้วยไง
มีเพลงไหม
ไฮโฮไฮโฮพวกเราพวกเราเสร็จงานไฮโฮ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 ประมาณนี้
เหี้ยแม่งรู้จริงสายเพลงการ์ตูนด้วย
ไปกันต่อ
นี่แหละ
ครับ
ลาพันเซล
ผิดฮะ
สีทอง
ซินเดอเรลล่า
ผิดครับ
เฮ้ย
เป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าหญิง
เหี้ยไม่ถูก
มันมันมันรีพเซนต์
มาเลฟิเซนต์ผิดครับ
สีดำมีขาว
เออ
พี่หลังไว้
กัปตันมาเวลกัปตันมาเวล
ไม่แน่นะไม่แน่นะตอนแต่งงานไง
ใบใบให้ว่าเคยมีเป็นภาพยนตร์ด้วย
อุ้ย
ที่เต้นรำกับกับสิงโตที่อะไรบ้าง
โฉมงามเหมือนเจ้าชายอสูรเหรอ ป้องรู้ยัง
ชื่ออะไร
รู้แล้วรู้แต่แรกแล้ว
อย่าอย่าเดี๋ยวกูหาเองก่อน
เจ้าชายอสูร
งามเหมือนเจ้าชายอสูรน่ะมอสซาเรลล่า แดกพิซซ่าไหม
โฉมงาม
โฉมงามนะฮะผิดครับ
เจ้าหญิงสิริพร
โอ้ยอภัยพงษ์มั้ยเนี่ย
ไอ้โบลักสีดำ
ชื่ออะไรพี่ป้องครับ
เบล
เบลนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
รู้ว่าเนี่ยจะเห็นปกเลยคือเอ้ยสปอนเล่นหนูน่ะ นึกว่าสปอนเล่นเป็นพระเอก
หน้าเหมือนอสูรเลย
ไม่ใช่สปอนอันหนึ่ง
อุ้ยมากกว่าศูนย์อีกเหรอ อุ้ยเกินเบอร์อ่ะเกินเบอร์อ่ะ
และดิวเล่นเป็นเทียนแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยรู้รู้รู้
เอ่ออะไรวะที่อยู่ในน้ำอ่ะ
อ๋อ
กะปะกะปะ
เฮ้ยนับดินับเลย
ครั้งต่อไปค่อยนับ
รอเลี้ยว
ดอเรียวผิด
เอาใหม่นะหนึ่งของสามนายก
เฮ้ยโกงเลยโกงเลย
ไม่ไม่ไม่
สามสองยักษ์
โคตรโกงเลยเนี่ย
พูดเลย
โอเค
พูดเลยตึ้มเลยมันจะได้นี่
แอเรียล
แอเรียลถูกต้อง
อะไรมาดอเลี้ยว ชิบหาย มีเพลงอ่ะ
มีมีไออยากจะอยู่กับพวกคนบนดินอยากได้ยินคนเต้นลำอย่างใครน้อเดินเคลียร์คอบนสองฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ
แม่มึงมั้ง
แม่มึงมั้ง
เป็นเบนนั้นไป
ใช่ใช่อันนี้แหละ
แล้วเขาเดินได้ไหมการ์ตูนเดินได้
ขึ้นมาบนบนบกเดินได้แต่ว่าใช้ใช้เคียบไปเลย
ไอ้อยู่ในน้ำมันเลย
ครับผมนะ
อินเดียแดง
อินเดียแดงผิดนะ ครับพี่บิ๊ก
คลีโอพัตรา
คลีโอพัตรา
ไปหยิบทำไม
มัน ชื่อว่าอินเดียนโพคาฮอนทัส
โพคาฮอนทัสถูกต้อง
รู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยแต่ชื่อโคตรยากเลย
ชื่อมันยากมากนะ
เหี้ยโคตรยากไอ้
ไม่ได้ขวัญใจกูเลยน่ะเป็นเป็นคนป่าแล้วก็มีพวกอ่าฝั่งเกาะอังกฤษจะมาขุดทองขุดแร่ในนี้เออก็มาบุกแล้วก็เจอไอ้นี่แหละ
แล้วพลังเขามีอะไรขี่ม้าเก่งอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ขี่ไม่ขี่เลยเรื่อง
โหนเถาวัลย์ได้ไหม
ไม่มีโหนไม่ใช่ทาซานไม่ใช่
เอาดินมาพรางตัว
ไม่พังเลยรถเพียวเลย
ปลาหอก
ปลาหอกยิงธนู
ไม่ไม่ไม่ต่อสู้เลย
อ้าวแล้วเก่งยังไงอ่ะ ไม่ต่อสู้แล้วเก่งยังไง
อ่ะทำกับข้าว
สุดท้ายแต่งกันแต่งงานกับชายก็กลายเป็นทูตของ
สันติวิธี
สองเมืองก็มารักกันปองดอง
ปองดอง
สันติวิธี
จบอย่าง happy อย่าง happy
โอ้ยครับผม
ทิงเกอร์เบล
ทิงเกอร์เบลผิดฮะ
มันใช่เจ้าหญิงเกี่ยวกับป่าปะเนี่ย
ตานี
โคตรไทยอ่ะ
เขียวอ่ะ ตานีอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่รู้เลย
ไม่รู้อันนี้ยากอันนี้ยาก
อ่ะเทียน่า
เทียน่านะฮะถูกต้อง
ว้ายเรื่องนี้เป็นไงไม่เคยดูงานเคยดูแต่เป็นการ์ตูนที่มันเอามาย่อยเอามาเอามายำเล่น
จริงๆเขาไม่ได้เป็นเจ้าหญิงค่ะเขาเป็นสาวสาวน้อยธรรมดาที่มี
สาวเด็กเสิร์ฟ
อยาก
เปิดร้าน
ร้านอาหาร
แล้วก็อะไรนะสักอย่างหนึ่งที่เขาแบบว่าต้องจูบกบอ่ะ
เออ feel ขอพร feel อะไรงั้นอ่ะ
ใครไปบอกว่าเขาต้องจูบกบ
เขาคิดไปเอง
จูบกบเหมือนจะได้ความพิเศษหรือว่าได้แต่งงานกับเจ้าชายหรืออะไรสักอย่างๆจูบกบแล้วกลายเป็นกบเลย
แต่ดันไปจูบเจ้าชายจริง
มันถึงเจ้าหญิงก็เป็นกบ
ก็เป็นกบตาม
อ้าวไอ้
โคตร dark ไอ้
ก็
กลายเป็นกบสองตัวกระโดด
ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นกบ
แต่จำหนูจำไม่ได้ว่าตอนจบเรื่องนี้มันเป็นยังไง
เหมือนเหมือนไอ้นี่เปล่าแข่งกับเสือกบอะไปท้าเสือแข่งวิ่งแข่ง
ใช่ปะเนี่ย
เออเอาเอาไม่เคย
เอาดิเอาดิ
ไม่เคยฟังเหรอเอาเอาเราเล่าดิ
เราใหม่เราใหม่
มีเสือกับกบอ่ะมันท้ากันว่าใครจะวิ่งข้ามแม่น้ำไปฝั่งนู้นได้ไวกว่ากันไงก็เริ่มเลยสาม สอง หนึ่งปุ๊บเสือกระโดดไปเลยนี่กบฉลาดกัดหางเสือไว้เออหางเสือมันสะบัดไงกบกระเด็นข้ามไปฝั่งนู้น
อ่าไปไป
ปากแตกเลือดกบปาก
โดนโขดหินนะเนี่ย
โดนโขดหิน
เออพอเสือมาถึง
ปุ๊บตามมาถึงปุ๊บเอ้า ทำไมแกเพิ่งมาเนี่ยระหว่างที่แกมาเนี่ยฉันกินวัวสามตัวนะเออวิ่งไปอีกแข่งต่อไปเรื่อยๆข้าไปที่กูลืมแล้วว่าเราไงต่อ
ไม่จำให้มันหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ให้มันจบ
นานแล้วไอ้สัส ที่ดูล่าสุดกันนานแล้วล่ะสองสามปีแล้ว
เราไม่ค่อยได้ใช้ด้วย
เออ
ตอบมั่ว ลาพันเซล
ลาพันเซลนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
กูจะตอบอยู่แล้ว
ไอ้ไอ้ถูกเพราะอะไรกูเกลียดหน้ามันที่มองกูอ่ะมันมันทำอย่างนี้ไหม
ตอบที่ถูกต้อง
มีเพลงไหม
มึงเคยฟังอยู่จำได้ใช่ไหม
เคยเคยเคย
เออเพลงนั้นแหละ
หอคอยฉันเปล่าเปลี่ยว ฉันอยู่คนเดียวในความมืด อยากให้เธอมาอยู่กับฉันฉันไม่อยากจะอยู่คนเดียวตำรวจค้าหนูมาแจ้งความ
สาบานเลยกูเพิ่งเคยฟังครั้งแรกจริง
เอาดิ
ปกป้องแล้ว
เอลซ่านี่
ถูกต้อง
ไอ้เหี้ยกูตอบได้
ข้อง่ายๆแต่กูตอบก่อน
กูตอบได้กูรู้
ถ้าถ้าเรามีตอนเด็กเรากลายเป็นเด็กขี้แกล้งเลย
ยังไง
เอาแบบ
เย็นๆอ่ะไอ้เย็นอีกโอ้ยอย่าแกล้งโอ้ยเย็น
ทำไมต้องแกล้งด้วยอ่ะทำไม
เออ
ไม่แกล้งไม่ได้
เพื่อนทำไมอ่ะ
ก็ก็ชอบแบบเป็นเด็กขี้แกล้งไงสนุกดีได้แกล้งเพื่อน
สนุกอ่ะได้แกล้งเพื่อน
สนุกก็เหมือนมึงแกล้งกูอะบอล มึงสนุกวะล่ะมึงสนุกตลอดแหละ
มึงหาเรื่องให้โดนด่าไอ้ซา
ถ้าสมมติว่าตัวเองเป็นผู้นำด้วยอ่ะเป็นผู้นำของเมืองเมืองเนี้ยจะบอกประชาชนไหมว่าเรามี
บอก
ต้องพูด
เปิดเผยเลย
เปิดเผยเรามีพลังเขาได้ยิ่งกลัวเราเข้าไปใหญ่ยิ่งนับถือเราเข้าไปใหญ่
แต่ถ้าเอาตามความจริงถ้าคุณบอกประชาชนคุณโดนเขาเอาไม้แทงเอาไฟไล่นะเขาเรียกว่าอะไร
แม่มดเหรอ
แทงไม่ได้พลังกูเจ๋งกว่า
เลยเอาดิเออ
ไหวนะเดินมาหากูเมตรกว่า ลื่นแล้ว
ว่าพายุหิมะเข้าอ่ะเอาดิ
อยากไอตีแม่งคนละแท่งไอ้เหี้ย ต้องเป็นแต่ธนูธนูธนู
เอ้ยหัวฟูยิงธนูอ่ะ
เบรฟชื่ออะไร
เบรฟผิดฮะ
แม่เป็นหมีใช่ผมสีส้มถูก
อาเธอร์อาเธอร์
อ๋ออาเธอร์ผิดครับ
เฮ้ยกูลืมชื่อเหมือนกันว่ะ
ขึ้นต้นด้วยมอม้า
อ๋อ
เมี่ยงปลา อันนี้ไม่รู้
ยอม เฮ้ยแต่กูว่ามาเว้ยแม่งขึ้นต้นด้วยมา
มา
ตอบมาชูปิกชู
เขาบอก
ผิดครับ
มาเจนต้าไง มิลาก้า ลูซิบ้า
มา
พูดไปเรื่อยเหรอ
ลาลาน่า
พูดไปเรื่อยจริง
ต้องตอบแล้วต้องตอบแล้ว
เออมันนานแล้วมึงคิดกันนานเกิน
อ่ะมั่วมั่วมั่ว เมอร์เมอร์เมอร์ทิวด้า
เมอร์ทูด้าผิดครับตอนนี้เมอร์กับด้าถูก
รู้แค่เมอร์กับด้า
อะไรตรงกลางอะไรตรงกลางอยู่ไหน
เมอริด้าเมอริด้า
เอาดิ
เมอริด้า
ได้ได้
เมอริด้า
เมอริด้าถูกต้อง
เฮียดูเฉย
โอ้ยยากเกิน
คำเจอโอ้ยเนี่ยน่ารัก เฮ้ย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 เจ้าหญิงโมฮาน่า
โมฮาน่าถูกต้อง
ผมหยิกอยู่ทะเล
หลีกทางหลีกทางเนี่ยจำได้ทำท่อนเนี่ย จำท่อนยาวไม่ได้แต่ว่ามันมีอันนี้จริง
เอาลองแต่งเองดิ
หลีกทางหลีกทางคนจะเดินหลีกทางไปจะเดิน
ไอ้คนต้องเยอะมากเต็มเกาะถึงได้เพลงนี้ขึ้นมา คนแล้วดังมากเรื่องนี้จนจนเขาไม่ได้ไป collab กับไอ้น้ำกะทิสดอะไรปั่นอ่ะ
ไม่เคยเคยชาวเกาะ
ชาวเกาะอ๋อไม่ใช่
เขาบอกว่าถ้าเราเป็นชาวบ้านหมู่เกาะเกาะเนี้ยถ้าเราสักอะไรไว้อ่ะพอเราตายไปอ่ะเราจะกลายเป็นสิ่ง
กูได้เป็นตัวนี้
กลับไปเริ่มใหม่
โอ้โหอันนี้อันนี้
อันนา
อันนานะคะถูกต้อง
เออเป็นพี่น้องกันนี่หว่าเนี่ย
ใช่ผมเป็นพี่
นี่กูเป็นน้องเหรอเนี่ย
เขาเป็นน้องใช่ไหมแต่เอลซ่าเป็นพี่และตัวเองมีพลังตัวเองยังไม่คิดที่จะบอกน้องด้วยซ้ำว่าตัวเอง
มันมันบอกแล้วมันมันรู้ตั้งนานแล้วว่าพี่มีพลังแต่ว่ามันไปทำให้นี่เจ็บไงก็เลยไม่อยากเล่นกับน้องแล้วเพราะไม่อยากเจ็บ
แบบหลุดมือไป
ไม่อยากไม่อยากทำร้ายน้อง
ใช่
ฉากที่ทำให้น้องเดินบนน้ำแข็งฟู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 แล้วก็พลาดแม่เขาออกมา เอลวี เอลวี น้องมือตาย
ไอ้นี่ไม่เลียว ฟาดไอ้นี่แม่ไทยด้วยเนี่ย
ถ้าสมมติแบบว่าดิสนีย์เขามีโครงเรื่องเจ้าหญิงไว้พวกมึงอะ มึงย้ายกันเละหมดอะ
เละ
เพื่อนเจ้าหญิงมีนั่งสุขกันกูบอกเลย
ดับฝัน
ไอ้เจ้าชายนี่
ลูฟี่
ลูฟี่ผิดนะ
อลาดิน
อลาดินผิดครับ
อ๋อ
พี่ปกป้องค่ะ
รายา
รายานะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้ย อันนี้สนุกมาก
สนุกมากเลย
เกี่ยวกับพญานาคนี่แหละแต่ว่ามีคนไทยในการนี้ด้วยนะในการเขียนบทด้วยนะ
แม้กระทั่งตัวประกอบในการ์ตูนเรื่องนี้จะมีชื่อทองชื่อน้อยชื่ออะไรอย่างเงี้ยเป็นไทยหมดเลย
มังกรเนี้ยคือสวยมาก
อย่างที่อาร์มบอกเขาออกแบบมาจากพญานาคจริง
พญานาคเลยพญานาคเลย
ผ่านผ่านอ่ะถ้าไม่มีโปสเตอร์กูนึกว่าแบทเทิลเลียวด้วยนะ
เกนจิเหรอ
คนเหมือนเลย
โอเคฮะวันนี้มาสรุปคะแนนกันดีกว่า วันนี้นะคะคนไม่ได้คะแนนเลยมีสองคนพี่อู๊ดกับพี่บิ๊กค่ะ
เฮ้ย
เอาอะไรเลย ไม่เอาอะไรเลย
ตอบรัวเลยนะ
แล้วคนที่ได้ห้าคะแนนนะคะมีคนเดียวเหมือนกันก็คือพี่สบอน
ได้บ้างได้บ้าง
สิบห้าคะแนนมีสามคนนะคะคือพี่ดิวพี่อาร์มแล้วก็พี่มีน
ต้องของเขาแหละเนี่ย
ยี่สิบห้าคะแนนนะคะพี่ปกป้อง
นี่เราอ่อนให้นะ เข้าจริงนี่กูห้าสิบคะแนน
โอ้โห
ต้องมี
เขารู้เขารู้ดูมาเยอะป้องอ่ะ
ไม่ถามมั้งว่าท่อแดงบางทรายของใคร
ไม่เดี๋ยวน้องเขาจะวนสิ่งที่ถนัดมาให้
แต่ละคนก็จะมีโดดเด่นแตกต่าง
ใช่ใช่ใช่
อะไรของแล้วของบิ๊กอะของบิ๊กอะไรดีอะ
นักบอลไงโหดมาก
มานักบอลคือคนอื่นตอบไม่ได้
เออนั่งเงียบกันหมดเลยนะเขาบอกเอาจริงอ่ะ
รอนั้นอ่ะกูรอนั้นเลย
สบายเอาไม่เอา
อยากให้มึงเฉิดฉาย
กูกูอยากให้มึงพูดคนเดียวทั้งคลิปเลย
รอนั้นรอนั้น
พยายามหาคอนเทนต์เพื่อมึงด้วย
เออ ทำมาต่อไปแล้วกันนะครับผมความสนุกสนานนะครับผมทุกคนก็มาดูนะครับภาพอุบาทแบบนี้ ดูภาพน่ารักแบบนี้นะครับผมได้ที่ห้าโมงเย็นพุธศุกร์อาทิตย์นะครับผม TikTok อะไรก็ว่านไปออนช็อปมีขายของอยู่ เกิดมาไม่เคยเห็นคนใส่เสื้อโอน่าเดินตามท้องตลาด
กูเคยเห็นที่ฟิวเจอร์ครั้งหนึ่งแต่แต่เขาไม่ทักกูนะเขาเขาเดินผ่านกูเลยเขาไม่ทักกูนะ แต่เขาใส่เสื้อโอน่าแบบลายโควิดอะที่มันโคตรสวยเลย
นครสวรรค์มีนะ เข้าไร่เมื่อก่อนไปบ้านใหญ่เขาก็ใส่เสื้อโอฮาน่ากันทำไร่ทำนากันเต็มเลย จริงๆเห็นจริงๆใส่เสื้อแบบโอฮาน่าเลย
ลายอะไร original นะ
ลายลาย original เลย
สีสีอะไร
สีดำเลยสีดำฟอนต์สีเหลืองอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่ละ
ไม่เคยผลิตนะ
ตลาดละ
จากสถิติที่เก็บมาลูกค้าของเราอยู่ตามต่างจังหวัดเยอะ ในกรุงเทพส่งน้อยมาก
แม่กูใส่กระจายเลย
เฮ้ยไม่ใส่เลอะเทอะยังไง
ใส่ให้มันดีๆไอ้เหี้ยไปเถอะไปปิดคลิป
สวัสดีครับ
ได้ครับ
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิกไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิกไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่า